เบิร์ดดูมีขนมอะไรใครฝากอะไรมาให้บ้างลูก โอ้โหเสื้อผ้ามาเลย
อ๋อตัวนี้ครับใส่จนเป็นที่เขาเรียกว่า
ตำนาน
เขาเรียกว่า
เป็นตำนานแล้วตัวเนี้ย
เขาเรียกว่า
ใครส่งมาให้
ตัวที่เงินทองไงครับเหมือนสร้อยคออะไรอย่างนี้แหละมั้งครับ
ใครส่งมาให้ไอ เอ๋อ
นี่ครับดูตัวนี้ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะเปิดดูมีของอะไรส่งมาให้เร็วๆก็เปิดให้พี่ตั้มดูหน่อย
มีเท่านี้มีเท่านี้ไม่มีอะไรสำคัญครับ
FC เขาอยากรู้
อันนี้เพื่อนฝรั่งส่งให้ครับ ชื่อจูดี้ครับ
อ๋อ ชื่ออะไรนะ
จูดี้
อ๋อมีเพื่อนฝรั่งด้วยเหรอ
ครับ เฮ้ยเฮ้ย
เอาดูเร็วๆเข้าเดี๋ยวจะอะไรแบ่งให้กับ ดูตัวใหญ่ไหมดูดิ เดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนๆกินบ้างเอาดิดูเพื่อนๆกินกันใหญ่เลย เห็นไหม
ชุดนอนฝากให้ใครเอ่ย
ไอ้นั่นไปไหน คนนั้นชื่ออะไร นั่นน่ะคนนั้นชื่ออะไร
นะครับ
นั่นน่ะ
นมเลย เอ๋
ไม่ใช่นู่นน่ะนู่นน่ะที่ไม่ค่อยพูดอ่ะ
อ๋อกล้อง
น้องก้องก้อง ก้อง
ผมได้รองเท้าแล้วพี่ตั้ม
ก้องไม่ได้ยินก้องไม่ได้ยิน
ผมได้รองเท้าแล้ว
เรียกก้องกินขนมได้รองเท้าแล้วนะ
เป็นห่วงของที่บ้านหน่อยพี่ กางเกงตัวละตั้งเท่าไหร่
เอานะใจเย็นใจเย็น
แหวนก็หายไปนาฬิกาข้อมือก็โดนจำนำ
เราเนี่ยมันขี้โม้ที่หนึ่งเลิกโม้ได้แล้วนะขี้โม้ที่หนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวผมเอามาให้ดู ผมขอกลับบ้านครั้งวันหนึ่งพอวันเดียวพอครับ
กางเกงยีนตัวเป็นล้านเหรอ ได้เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพี่ฟ้าบอกจะพาไปเนี่ย
ให้เยี่ยมบ้าน
ให้ไปเยี่ยมบ้านพาไปเยี่ยมเอาใส่รองเท้าก่อน
กี่วันครับ ให้เยี่ยมบ้านกี่วันครับ
ใส่รองเท้าก่อน
เป็นห่วงของที่บ้านจังเลยอ่ะ
ใส่ก่อนเนี่ยของตัวนี้บานเลยนะ มาดูเสื้อผ้าเกงยีนมีหมดแล้วทีเนี้ย
ดูไปเลย
เอาเก็บก่อน เดี๋ยวมีขนมแจกเต็มไปหมดเลยนะ ของกิน
ตีภพ
ของกินของใช้ตอนนี้เยอะมากนะผมบอกได้เลยนะฮะ
เอ๋มายังตีภพเอ๋สาโรดมายัง เออสาโรดอยู่ไหนสาโรด
ตอนนี้น้องๆจะไม่อดแล้วนะฮะ
ไหนเอ๋เปล่าเอาเอ๋เอาเขาฝาก
น้องไม่อดแล้วนะ
ญาติฝาก ของมาให้นะ
เอาเอ๋ดูได้มีอะไรลูก
แล้วตีภพอ่ะ
ดู
ใครเรียกแล้ว
ยกมาดู
วิไลอ่ะ
โอ้โหเอ๋นี่ของเอ๋นะ
วิไลอยู่ไหนวิไล
เอ๋ของเพียบเลย
วิไล
ใครชื่อวิไล
วิไลอยู่ไหนมา
ไปวิไลมาเอาของครับ
วิไลวิไล
โอ้วิไลนี่เห็นไหม
ญาติฝากมาคนนี้ของวิไล
ตอนนี้มีของกินกันเยอะแยะมากมายเลยทุกคนมีของกินนะ ขนมข้าวต้มของ FC ส่งมาญาติส่งมาต้องขอขอบคุณนะของเยอะมาก เป็นไงอ้น
ครับ
เบิร์ดไปนี่ก่อนเอาไปเก็บก่อนลูกไปเดี๋ยวมาไปเก็บก่อนรีบมา เบิร์ดหิ้วไปแล้วหิ้วไปแล้ว นะ นี่อ่ะ มีของกินกล้องกินไปกล้องขนมลูก เอาไปลูกเอาหยิบไป ทุกคนอิ่มกันแน่ขนมเยอะแยะรอนะเฉจะกินขนมไหม
อยากครับ
เอาขอพูดดีพูดหน่อย FC
FC
ขอเป็นเสียงภาคหนัง
แมลงป่อง สหบังคมฟิล์ม ภูมิใจ พยักร้อยหกแผ่นดิน ให้เสียงภาษาไทย อินทรีย์
พยักลายเรื่องนี้ทำไมไม่จบสักทีหนึ่ง <laughs> ตั้งแต่ข้าดูเองมาเนี่ยเขาว่าพยักลายเรื่องนี้
ไม่จบครับ
มันหลายแผ่นดินแล้วเองจะว่ายังไงว่าฉี
โอ้มันก็ลุยกันนะครับ
ในสถานการณ์เช่นนี้เองจะคิดเยี่ยงไรวะเนี่ย
ครับ
ปองซิ่งของเรามันมีคนมากันมากมายเจ้าจะทำยังไงกันดีเจ้าช่วยบอกกันหน่อยสิวะ ถ้าเจ้ามึนเยี่ยงนี้เจ้าไม่ได้กินขนมแน่นอน <laughs> เพราะฉะนั้นเจ้าจะทำเยี่ยงไรเจ้าจงบอกข้ามา เอาเจ้าไม่พูดเจ้าอดกินขนมข้าไปก่อนละ
แล้วก็ เรื่องอะไรครับ
เรื่อง เฮียตะกายตึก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  ว่าไป วันนี้น้องจะได้กินขนมกันขนมกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับขอบคุณ FC ที่ส่งเข้ามา ล้นหลามจริงๆนะครับทั้งสบู่ยาสีฟันเฮ้ยนายเป็นใครวะเนี่ยนายหลบหน่อยได้ไหมเนี่ยมันเข้ากล้องเรา
ขนมร้านออกนี่น่ะ
นายสองคนพวกเบียร์จะเอายังไงเราบอกเรามาทีวะ
แล้วเมื่อกี้ทิ้งเลย
เฮ้ยแต่สถานการณ์เช่นนี้นายจะว่าอย่างไร
อ๋อถือ ไปไหนเอ่ย เดี๋ยวก่อน ทำไมคุณถึงไม่นั่ง ทำไมไม่ตอบ
นะฮะ ดูน้องๆดีใจพี่ๆดีใจกันเดี๋ยวได้กินขนมกันนะฮะขอขอบคุณ FC นะฮะที่ ส่งขนมมาล้นหลาม งานนี้ ผมอยากจะบอกว่า อาชีของเรานั้นดีใจมาก ที่ได้กินขนมในครั้งนี้ พยักร้ายหกแผ่นดิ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 น นำแสดงโดย อ้นบางกะเปะ วันนี้อ้นได้ซองหม่องแล้วในสถานการณ์เช่นนี้ เอ้ยอาชีคุณว่าอย่างไง ทำไมคุณนั่งแบบนี้
ดีครับ
มันก็ดีอยู่หรอก นางเอกหนังของเราเอ้ยฉีเมย ฉีเมยมานี่ก่อนแต่ว่าฉีเมยไม่สนใจใครแต่ไม่เป็นไรหรอกครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เบิร์ดได้ของฝากไปได้ไหม ขึ้นบ้านไปแล้ว
แป๊บนึงนะ
อะไรนะครับ
ร้าน
รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะได้จ้ะ นะมีขนมของกินเยอะนะวันนี้ขอขอบคุณนะฮะ แม่บ้านของเราทำงานหนักมากเลยนะคนสวยของเรานะฮะโสดนะครับสนใจติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์นางได้
25ค่ะ
อ๋ออายุ25นางบอกอายุ25 25 35หย่อนหย่อน นะมีของกินของใช้มากมายต้องขอขอบคุณนะ เยอะแยะเลยขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะนะ
เพิ่นเอามาแล้วส่งมาแล้ว
ฮะ
ยังก่อนนั่นไปกินเจ้า
ขอบคุณ FC ที่ส่งขนมมาให้กินกันนะครับ ทุกคนมีความสุขมากครับ แล้วก็ แข็งแรงขึ้นเยอะครับ
ดีใจไหม
ดีใจมากเลยครับ
ก็มีของกินเยอะเลยเนาะ ทีนี้สบายหายห่วงเนาะ สวัสดีครับ อ๋อ เอ้ยเขาทำไมรู้จักพี่ตั้มด้วยแม่สาวน้อย อ๋อ FC อ๋อแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยบอกเป็น FC แล้วก็ อ๋อจ้าจ้าโอ้ยังได้ยินอีก <laughs> บอกไม่น้อยแล้ว นะ FC มาด้วยนะเอาขอขอบคุณด้วยนะฮะ เฮ้ยนั่นมันปลาชุบแป้งทอดหรือไรที่มันกำลังเดินมาอยู่นั้น กล้องเป็นไงกล้องดีใจไหม กล้องดีไหมมีขนมเยอะเลย ชอบไหมกล้อง ชอบไหม กล้องยิ้มหน่อยเร็วเขาส่งขนมมาให้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยขอนิดนึงยิ้มหน่อยยิ้มหวานๆหน่อยยิ้มยิ้มยิ้มหวานๆหน่อย กล้องยิ้มหน่อย ยิ้มให้เพื่อนดูหน่อยคันเหรอ อ๋อกล้องเขาคันนะเขาเลยไม่ได้ยิ้มนะขออภัยขออภัย กินขนมกันบ้างยังในเราอ่ะ กินขนมบ้างยัง กินขนมบ้างยังขอบคุณ FC ก่อนขอบคุณก่อน
ครับ
ยกมือไหว้หน่อยขอบคุณหน่อย
ขอบคุณ FC ครับนี่เลยครับ
ดีใจไหมมีขนมกินเยอะ
เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆครับ
สารโรดมาอย่างเนี่ยโอไปตามทางไหนโอ
สารโรจน์อยู่ไหนครับ
สวัสดีชาวโลก
สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ขนมข้าวต้มเยอะแยะมากมายขอขอบคุณ FC นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ส่งขนมข้าวต้มส่งอะไรมาที่บ้านพี่หมอปลานะฮะขอขอบพระคุณมากๆนะครับน้องๆก็ได้วันนี้ได้กินกันทั้งวี่ทั้งวันนะ โอเคนะ อ๋อขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับจากที่ไหนเอ่ย
ผมมาจากกรุงเทพครับ
ออกมาจากกรุงเทพเหรอ
เที่ยวครับผม
โอนมาโอนมาโอนมา โอ้นะ มาหยิบมาหยิบกันเร็วแล้วมาขอบคุณพี่เขาด้วย ขอบคุณครับนะ
ให้พี่เขาเลยลูก
โอ้น้องน่ารักน้องน่ารัก FC จากกรุงเทพมานะ
เบบี้ให้พี่เขาครับนี่มอบให้
จากคุณพี่อะไรครับ
จากอาร์ตครับผมอาร์ต
อ๋อพี่อาร์ตนะวันนี้พี่อาร์ตซื้อโดนัทมาฝากขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ โอ้ได้ได้ได้